สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางกับลุงแสงค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะลุงแสงนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึงค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดกะมาให้คุณลุงเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะตอนนี้แอดก็มาฮอดมาถึงหน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะมารับชมตัวเลขแนวทางความฝันนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะลุงค่ะลุงแสงค่ะ
เออสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ะ
คุณลุง
สวัสดี
ลูกหลาน
ค่ะ
ค่ะคุณลุงค่ะ
ทุกคน เจริญเจริญ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงแสงเนาะค่ะ
อืม
ก็มาหลายรอบแล้วค่ะบ่พอกันจักเทื่อมื้อนี้ก็พ้อพอดีค่ะกำลังมาแต่เฮ็ดงานเนาะค่ะลุงฝันว่าจังไดแน่เนาะเนาะลุงแก้ให้ท่านผู้ชมเฮาทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะ
ห่วยยังว่า พันก็คือสิพันดีเติบอยู่ดอกเที่ยวนี่ว่า
ค่ะ
ลุงก็พันบาทนี่ล่ะย่างไปกับหลานหน่อย ไปฝนตกเอื้อนนะนะฝนตกเอื้อนแล้วว่าย่างไปกับหลานหน่อยหน้าน่ะจักหน้าอยู่ใส่เสียงก็จักเสียงอยู่ใส่แต่ว่าก็โอ้จักอยู่ใส่ล่ะเว้ยเนาะ
บ่เคยเห็นแม่นบ่ค่ะ
บ่แต่ว่าหน้านั่นนะเขาก็เอาเนี่ยล่ะหน้าแป้นหน้าอันนี้ล่ะมันแม่นหน้าเหือหน้าหยังใด
ค่ะ
ป้าเพื่องผู้เป็นโซเซลยังวะ
ค่ะ
ย่างไปกับหลานหน่อยลงจากจบโอ้ยน้ำมันขึ้นตัวว่าน้ำมันขึ้นตัวก็ย่างไปเบิ่งหน้าเบิ่งไปย่างไปไกลๆโอ้ยน้ำพ่วงเปี้ยงส่วนตุ้มคลองนี่
ค่ะ
ใสติงลิงปลาเลยเป็นเซลๆอยู่หัวหาแนมหาไผสิอื่นก็บ่มีสิอาศัยนั่นนะแบบว่าสิมีแหงมีสวิงมีหยังแนวใส่
ค่ะคืออยากได้แหมาหว่านเอาสิบ่ค่ะ
หัวจับจับจับเท้าจับเท่านั้นตัวบาดนี่แนมไปทางใดก็น้ำปลาเป็นมืดมืดอยู่ยังว่าโอ้ยจะแม่นปลามันเห่าเนาะว่าจับเท้าจับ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 สิจับบ่ได้ตัวก็ได้หัวจับพร้อมกันสองมือหล่นแล้วคุบข้างละอันนี้เลยพี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ยปลาจะได้เอ้ยจังขุนเลย
จับได้นั่นบ่
ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
จับได้ดิล่ะปลาเข็งปลาดุกจึกบ่ยังว่าปลาจังไดจังบ่แค่ก็เลยว่าปลาถือน้ำใหม่
ค่ะ มีเบิดซุปลา
เป็นแซวๆอยู่ยังว่าเป็นอุ้ยมันหาวแลนคือปลามันถือน้ำใหม่ทั่วๆไปเนี่ยแหละยังว่าอุ้ยปลาหลายแห้ง
ค่ะ ลูก
น้อยๆแต่บ่แม่นผู้หญิงหรอกผู้ชายยังว่า มาหำแลนน้ำก้นนี่สิล่ะน้ำขางนี่
บ่บ่หนีจากลุงแม่นบ่
อืม
บ่จับจับจับเท้าจับจับ
เด็กน้อยผู้ชาย
มันก็จับของหมอ ผู้เฒ่าก็จับพ่อผู้เฒ่าเด็กหน่อยจับพ่อเด็กหน่อย กำลังสิตีบเลยเดี๋ยวนี้
อืมมันได้หลาย
ม่วนหลาย
ต้องซ่อมตาก็ยังว่า
อ๋อน้ำนี้เลิกบ่คุณตา
เกือบเกือบเป็นบ้าตัวละ อ้าวกำลังสิว่า
อ๋
ค่ะ
อยากให้คนได้ยินเห็น
อ
ค่ะเพราะว่าจับปลานี่ลุงสองคนแม่นบ่
น่ะนะ เออเออเออ
กับเด็กน้อย
เออ นั่นล่ะตัวแถมตัวแถมนั่นล่ะจังว่า
ค่ะ
กันกันไว้นั่นสองนั่น
ค่ะ
ถ้าลุงแปลเป็นตัวเลขลุงสิแปลตัวใด
ไปเป็นตัวเหลืองหัวแปดหนึ่งหล่นเลย
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งก็เด็กหน่อยเป็นหอมหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
ปลาเป็นแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะใน
สามตัวเลยคุณลุง
คันสามตัวก็เอาไปเลยรถเจ็ดแปดหนึ่งรถ
เจ็ดแปดหนึ่งเนาะ
เพราะว่าอะไรๆปลากับเด็กน้อยเนาะ
พอจังไดมันก็ได้จับจับก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมันจังสิได้เป็นตา
ค่ะ ค่ะ
พ่อลุงจับได้สองมือจังสี่แนมเห็นปลาหลายๆได้บอกเด็กน้อยไล่บ่ค่ะ
อืม
อืม
เออครับเนี่ยเราตัวจับสองมือนี่จับได้ทั้งสองตัวได้โอ้ทั้งสองมือนี่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ม่วนหลายเลยปีบบอกคุณลุง
มวนโอ้แนวบ่ได้ว่านอนเว้ยเนาะ
ค่ะ
ย่างคักเว้ยเงยหน้าขึ้นฟ้าสิใส่เจ้าของนอนหงายอยู่หั่น
ค่ะ อ๋อ
จับก็เจ็ดแต่ว่ามือนี่ห้าจับสองมือ
ตัวนี้
จับปลาสองมือคุณลุงสิแปลเป็นตัวใด
ตัวนี้คันบอกให้แถมนำกับมันก็เอา ตัวแปดสองนี่
กันบ่ลูก
เออว่าตัวกันนี่
ค่ะ
แปดสองห้าแปดสองมักบ่คุณลุงเพราะว่ามือห้า จับสองข้าง ก็สองปลาสองตัวอีกก็แปด ห้าแปดสอง
มันก็สองอยู่มันอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะกันไว้เนาะค่ะเนาะ
แส
ตัวนี้ก็สองอยู่แล้วสองคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าลุง
คันสิเว้าสองคนก็สองคนคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็กันไว้เนาะค่ะเนาะ
อันเด็กน้อยนี่มันก็จังไดมันก็เด็กน้อยน้อยคือเก่า
แปดหนึ่งแปดสอง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แปดสองเจ็ด
นี่ล่ะเฮาแบบว่าก็บ่ได้แบบแปลหลายก็บ่ได้แปลหลายดอก
แปดหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปตามน้ำ
ค่ะ
ได้
ของ
ได้จับปลาในน้ำแบบใสงามคุณลุง
เออในในน้ำของในน้ำของความฝันนี่ล่ะแปล
ก็เผอิญ
ค่ะ
ไป
เผอิญเผอิญน้ำนี่ก็ผิดเนาะผิดสังเกตใสเกินเนาะ
ผิดสังเกต
มันใสติ่งเหลิงเลยยังว่าแต่ว่าน้ำฝนตกใหม่ก็ยังว่า
ค่ะใสแบบน้ำกินนี่บ่
อืม
เออเออ ใสแบบน้ำฝนนี่ล่ะใสแบบสะอาดนี่ล่ะ
เป็นน้ำใหม่น้ำกำลังมาเนาะ
อืม
เออเออ
ค่ะเนาะบ่ทันได้มีไผไปลุยไปหยังยังแนมเห็นฮอดตัวปลา
โอ้ย
อืม
แล่นใส่หลายใส่หลายยังว่าอู้
โอ้
หลายคัก
ในความฝันก็สิม่วนแห้งเลยเนาะ
ว่าสิปีบยังว่า
อุ้ย
เงยหน้าขึ้นฟ้าก็ได้ก็สิปีบแม่มันแห้ง
จนสิปีบเลยบ่คุณพ่อ
เอาไปเอามามัน
เห็นปลาหลายจนสิปีบ
หูเมื่อขึ้นมาโอ้ยเกือบ
แต่คุณลุงบ่ทันได้ปีบเนาะเมื่อก่อน
เออเออ
อ๋อ
เมื่อขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเกือบจะใหญ่ดากู
กำลังว่าสิปีบแต่ว่าเอาเมื่อก่อน
เด็กน้อยเฮี้ยงข้างกันไปจักบ่เป็นลูกไผ
บ่ฮู้ดอก
บ่ฮู้
แต่ว่าในน้ำอยู่น้ำลูกหลานเฮานี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าบ่หนีจากข้างลุงแม่นบ่
อืมมันก็ไปเฮาก็ไปนี่มันก็ไปนี่นั่นเนี่ยต้มต้มต้มนั่นเลี้ยงหน่อยน้ำไปน้ำกุ่นคุณใหญ่นั่นน่ะ
ค่ะ คือเด็กน้อยอยากไปนำผู้ใหญ่เนาะ
เออ
แต่ว่าหน้าตานั่นบ่คุ้น
มันก็เด็กน้อยลูกหลานนี่ล่ะนั่น
อ๋อ เป็นลูกเป็นหลานนี่ล่ะ
จักมันแม่นผู้ใด
แต่แต่ว่าสิแม่นผู้ใดนั่นบ่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าในความฝันนั่นเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของ
เออ ลูกหลานนี่ล่ะบ่แม่นลูกผู้อื่นลูกหลานนี่ล่ะจังได้
ค่ะ
ค่ะ
ไปนำนั่น
ค่ะ
ค่ะ
พอลบในเถียงก็ตอบน้อยอยู่นะของ
ค่ะ
ค่ะ
ลบลบมานำกันอีก
เอาก็นั่งอยู่ในเถียงหน่อยฝนตกอยู่
ตอนแรกน่ะฝนตกไปหลบฝนอยู่ใน
โอ้ฝนตก ไปหลบฝน
ค่ะค่ะ
เถียง
เอ
ค่ะ
ค่ะ
นาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ
บัดนี้พอฝนเริ่มซาแล้วก็เลยออกไป
ก็สิได้รู้เรื่องนี้ก็สิได้
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เห็นตานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วคุณลุงเคยฝันเห็นปลาจักเทื่อบ่ฝันว่าได้จับปลาบ่
โอ้ย มันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่แหละ
ค่ะ
เห็นบ่เที่ยวก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แม่นเนาะลูกค่ะ
<laughs> มันมันน่ะฝันตั้งแต่สิออกจากนี่ก็
ค่ะ
ไปไกลซั่นโอ้ไกลก็มาป่าป่าเฮาบ่มีจักเทื่อดอกป่านั่น
คุณลุงก็ ฝันแม่นแต่ว่าหันแก้ความฝันบ่ปังเนาะ
ค่ะ
แบบว่าคุณลุงฝันเห็นปลาปลาเพิ่นเอาทั้งหัวก็ออกไปเพิ่นก็แปลแปด
ค่ะ
ห้าก็ออก
แล้วยังซั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอาท่อนหัวเพิ่นให้หมู่เบิดเนื้อมันน่ะนะ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณลุงฝันแม่นแต่ว่าบ่มั่นใจ
ค่ะ
ค่ะถ้าฝันเห็นปลาค่ะ
มันล่ะมันมันคือเออคันแม่น บอกคือเฮาบอกนี่ว่าคันพันว่าบอกเป็นโตนั่นอุ้ยอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามารอบเดี๋ยวนี้นี่คือตามที่คุณลุงฝันส่วนมากสิมาเป็นปริศนาเนาะค่ะเนาะ
แม่นจังว่า
ฝัน
มามาให้แก้ปริศนาเอาเนาะแก้ปัญหาเอา
ยอมแล้ว อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณลุงนี่ก็เป็นคนฝันแม่นแหละค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีดอกหนูซ้ำนั่นนี่ซ้ำนั่นขอรอ
ค่ะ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 
ค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงแสงหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้คุณลุงกับท่านผู้ชมของเราโชคๆมั่นๆค่ะ ขอบคุณค่
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ ขอ
อืมให้โชค
ะ
ขอบคุณค่
บคุณค่
ให้มันอยู่
ข
ะ
ะ
ดีไม่แห้งเว้ย
อบคุณค่ะ
ผู้ทุกคน
ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงแสงเนาะค่ะเนาะ เจ็ดแปดหนึ่งห้าแปดสอง ค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของคุณลุงแสงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส แอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ